Yeah. My come on, never sleep on me.
Panoramic เห็นไหมฮะ
Eyes on my chain, 숙여 너의 고개를. What you looking at, fool? 너의 눈 흐리멍청했고. Find your comfort from another, yeah. I go low like undercover, yeah. Wanna know my name? 죽지 않은 이름 위에 부어버려 기름. Guess you can't even guess me, 'cause I ain't maybe. High low low 확실해, not like maybe. Yeah. Level lemon, welcome to my palace.
สวัสดีครับเพื่อนๆนะวันนี้อยู่กับผมปิยวัฒน์จินมาและ AutovisionMag.com ครับแล้วผมก็อยู่กับนี่ฮะ Corolla Cross ใหม่ครับเป็นรุ่น Minor Change ที่จะมาเติมเต็มตลาดของ Toyota ให้ครบถ้วนมากยิ่งขึ้นครับในรุ่นนี้คือ SUV ฮะที่จะมาเสริมความพรีเมียมของเขาให้มันเกิดความแตกต่างจาก Yaris Cross ฮะในรุ่นนี้นะ Corolla Cross เนี่ยเขามีมาให้ทั้งหมดเนี่ย4รุ่นย่อยครับก็คือ GR Sport Premium Luxury Premium แล้วก็อีกหนึ่งรุ่นคือเป็นรุ่นที่ไม่มีไฮบริดคือ 1.8 Sport Plus ครับนี่ฮะเดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดกันว่าเขามีอะไรที่น่าสนใจครับชุดกระจังหน้าเขาเป็นอย่างไรตัวรถเป็นอย่างไรที่เขาให้มามีอะไรบ้างที่ใหม่ครับเดี๋ยวตามผมมาเลยครับ
My come on, never sleep on me.
Panoramic เห็นไหมฮะ
Eyes on my chain, 숙여 너의 고개를. What you looking at, fool? 너의 눈 흐리멍청했고. Find your comfort from another.
ในรุ่นนี้มี4รุ่นย่อยเราบอกไปแล้วแต่คันที่เรามารีวิวตอนนี้นะฮะคือคันเนี้ยคือรุ่น Luxury Premium Luxury ฮะเดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดกันครับว่าเขามีอะไรบ้างที่เปลี่ยนไปถ้าเกิดว่าให้เรามองกันเนี่ย ความแตกต่างของเขาชุดกระจังหน้าของเขาเนี่ยจะไม่เหมือนเดิมแล้วนะท่านผู้ชมครับจากเมื่อก่อนที่หลายๆคนบอกว่าเฮ้ยทำไมหน้าเขาดูใหญ่จังแต่ว่าตอนนี้คือมาเจอแบบเนี้ยผมว่ามันดูดีขึ้นนะดูชิ้นนี้ครับช่องดักลมของเขาเนี่ยมันเป็นแบบหกเหลี่ยมฮะดูช่องนี้สวยมากครับอันนี้คือแบบเป็นช่องที่เปลี่ยนไปจากตัวเก่าอย่างสิ้นเชิงเลยฮะครับแล้วก็มีกล้อง ในรุ่นนี้เพิ่มกล้องรอบคันมาด้วยนะ360องศาเขามีมาให้นะไฟหน้าก็เป็นดีไซน์ใหม่ครับเป็น LED แบบคริสตัลโอ้โหดูเท่ฮะเท่มากไฟหน้าเป็นแบบคริสตัลฮะไฟเลี้ยวของเขาก็จะเป็น sequential ก็คือแบบวิ่งนั่นเองฮะเปิดแล้วมันจะเป็นแบบวิ่งวิ่งวิ่งฮะขยับมาด้านข้างเราจะเห็นนะล้อลอยของเขาเนี่ย เป็นแบบ two-tone นะขนาด18นิ้วนะท่านผู้ชมครับนี่ฮะให้มาเป็นขนาด18นิ้วเลยนะผมว่าดูดีเลยแล้วสีนี้นะที่เห็นเนี่ยเป็นสี cement grey ฮะเป็นสีเทาใหม่ของเขาฮะอันนี้ผมเห็นแล้วรู้สึกถึงรถสปอร์ตนะเขาจะดูแบบดูดีดูพรีเมียมเลยอันนี้ดูดีใช้ได้เลยนี่ฮะขยับมาด้านข้างกระจกจะเป็นแบบ two-tone ฮะมีไฟเลี้ยวมาให้แล้วก็นี่ฮะมือเปิดเป็นสีเดียวกับตัวรถไม่ได้แยกเป็นสีเงาสีอะไรอย่างนี้นะอันนี้เป็นแบบ keyless เอามือสัมผัสนี่ก็เปิดได้แล้วครับนี่ฮะส่วนคิ้ว ซุ้มล้อรวมถึงชายด้านล่างนี่ยังเป็นสีดำ ให้มาเป็นสีดำครับ ขอบประตู นี่ฮะ เป็นโครเมียมนะปั๊มโล Corolla Cross มาให้ครับมีราวหลังคาคนละสีกับตัวรถแต่ไม่ใช่สีดำนะ นี่ฮะคนละสีนะไม่ใช่สีดำด้านหลังของเขาโอ้โหเปลี่ยนไปเหมือนกันนะ ดูทรงมันจะไม่คล้ายเดิมแล้วคือจะไม่บานเหมือนเดิมแล้วฮะนี่ฮะ ดูสวย นี่ฮะ โอ้โหพื้นที่เก็บของ ดูเหมือนจะเล็กแต่ไม่เล็กนะครับนี่ฮะไม่เล็กเลยฮะ นี่ แต่ว่ารุ่นนี้อย่างที่บอกครับคือเขาต้องการ สร้างตลาดให้มันแตกต่างจาก Yaris Cross ของเขาฮะก็คือจะให้เน้นถึงความพรีเมียมมากขึ้นฮะดังนั้นเราจะเห็นการเลือกใช้ขอบโครเมียมเข้ามาเสริมมาตัดครับเลือกใช้โทนสีที่มันดูหรูหรามากยิ่งขึ้นดูมีราคาดูแพงว่างั้นเถอะไม่ใช่รถวัยรุ่นก็คือเป็นรถที่ คลาสของเขาจริงๆเขาต้องการครอบครัวที่เริ่มครอบครัวใหม่ๆเขาต้องการอะไรที่ประหยัดเดินทางไปเที่ยวด้วยกันได้ในวันหยุดเนี่ยฮะเดี๋ยวมาดูครับเดี๋ยวเข้าไปดูภายในกันเขามีจุดเปลี่ยนอีกภายในก็มีจุดเปลี่ยนอีกหลายจุดเหมือนกันเดี๋ยวตามมาครับ นี่ฮะ หน้าจอกลางครับท่านผู้ชมครับ เปลี่ยนไปครับเป็น 10.1 นิ้วครับอันนี้ถือว่า เป็นแบบลอยตัวนะไม่ก็ไม่ลอยตัวนะมันต่อมาจาก ชุดคอนโซลเนี่ยครับจะเห็นเขาต่อมาจากชุดคอนโซลฮะ หน้าจอแสดงผลของเขาจะเป็น 12.3 นิ้วและตรงนี้คือสามารถเชื่อมต่อApple CarPlay Android Auto เนี่ยแบบไร้สายนะแล้วมีพอร์ต USB มาให้มี Type A กับ Type C มาให้ 2 พอร์ตเลยอยู่ตรงนี้เลยนี่ฮะใช้ได้เลยมี Wireless Charger มาให้ นี่ครับ อ้าวมี Auto Hold มาให้ครับแล้วก็ที่สำคัญเบรกไฟฟ้าที่ถามหากัน มีมาแล้วนะ นี่เขามีมาให้แล้วนะครับเบาะโอ้โหผมว่าเบาะนี้ดูพรีเมียมมากเลยท่านผู้ชมครับ นี่ฮะ เบาะดูดีเลย เป็นหนังครับหนังสังเคราะห์ตรงกลางเป็นหนังกลับ นี่ฮะ นี่หลังคา panoramic เห็นไหมฮะ panoramic roof แล้วเป็นแบบ frameless คือไม่มีขอบเห็นไหมท่านผู้ชมครับไร้ขอบไม่มีขอบกั้นนะเห็นไหมพอไม่มีขอบมันสวยอ่ะ ท่านผู้ชมมันดูกว้างแล้วมันดูไม่อึดอัด เห็นไหมมันยาวไปเลยไม่มีขั้นตรงกลางเห็นไหมท่านผู้ชมครับนี่แล้วก็มีโหมด EV มาให้นี่ตรงนี้ฮะมี drive mode สวิตช์ drive mode อยู่ตรงนี้สามารถปรับเปลี่ยนได้คืออัตราการประหยัดของเขาเนี่ย23 ได้แน่ๆที่เขาเคลมมา 23.3 เนี่ยได้แน่ๆครับแต่ถ้าเกิดว่าเอาไปใช้งานจริงๆแล้วลองปั้นดูผมว่า น่าจะได้มากกว่านั้นนะท่านผู้ชมครับอ้าว เดี๋ยวไปดูด้านหลังนั่งแล้วสบายไหม โอ้โห ข้างหลัง ก็ ถ้าพูดถึง legroom ผมว่า มันจะดูแคบสักนิดนึงนะ ดูไม่ได้กว้างขวางมากแต่ สิ่งที่มาชดเชยกันและทำให้เราไม่รู้สึกอึดอัดคือหลังคา เห็นไหมฮะพอนั่งปุ๊บเราจะไม่รู้สึกอึดอัดเลย ด้วยความที่หลังคามันเปิดโล่งนะ panoramic roof นี่ฮะมันทำให้รู้สึกเลยว่าไม่อึดอัดจริงๆพอเรานั่งอย่างนี้มันดูโปร่งนะเนี่ยฮะแต่ไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่าแดดเมืองไทยเนี่ยจะเอาอยู่หรือเปล่าถ้าเกิดว่า เจอความร้อนนะส่วนเบาะนั่งตรงนี้ผมว่าแถว2นี่รู้สึกอึดอัดเหมือนกันนะอึดอัดนิดหน่อยยังไม่ถึงกับกว้างมากแล้วก็มีพอร์ต USB มาให้ 2 จุดเห็นไหมครับ เนี่ยมีพอร์ต USB มาให้ 2 จุดเป็น Type C นะทั้ง 2 จุดเลยครับ มีแอร์ตอนหลังมาให้ ผมยังไม่ได้ลองทดสอบเหมือนกันแต่ถ้าเกิดได้ลองขับผมว่าน่าจะรู้ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะ เดี๋ยวไปดูอีกหนึ่งรุ่นก็คือเป็นรุ่น GR รุ่นนั้นจะเป็นรุ่นตกแต่งพิเศษเน้นความสปอร์ตขึ้นมาอีกหน่อยเดี๋ยวตามไปดูกัน ครับ
I go low like undercover, yeah. Wanna know my name? 죽지 않은 이름 위에 부어버려 기름. Yes, you can even guess me, 'cause I'm maybe high low 확실해 not like maybe.
อีกหนึ่งรุ่นครับที่น่าสนใจ นี่ฮะ New Corolla Cross HEV GR Sport รุ่นนี้คืออีกหนึ่งความสปอร์ตที่จัดว่าเป็นรุ่นท็อปสูงสุดของเขาครับนี่ฮะสิ่งที่แตกต่างกันออกไปก็คือนี่ชุดกระจังหน้าเป็นไงครับจะมีลูกเล่นตรงนี้ให้มาชิ้นนี้จะไม่เหมือนกันนะชิ้นนี้จะเป็นสีเปียโนเป็น piano black ดำเงาครับอันนี้ชิ้นนี้ เฉพาะรุ่น GR Sport ใช้ล่างของเขาครับตัวนี้มีเพิ่มเข้ามาให้ครับในรุ่นนี้เท่านั้นครับตัวรถจะเป็นสีแดงไฟหน้าเป็นคริสตัล LED เหมือนกันครับนี่ฮะมี Daytime Running Light มาให้แต่ไฟหน้าชุดนี้ต้องบอกว่าเป็นชุดใหม่นะมันทำให้รถดูพรีเมียมขึ้นจริงๆครับถ้าเกิดขยับมาด้านข้างมีอะไรที่น่าสนใจล้อลอยยังเป็น 18 นิ้วเหมือนเดิมครับดูฮะล้อลอยเป็น 18 นิ้วขยับมาก็จะเห็นชุดชาย ประตูฮะชายด้านล่างนี่จะเป็นตัวแต่งของเขารุ่น GR เท่านั้นครับจะมีแบบนี้มาให้ครับกระจกเป็นสีทูโทนแต่ว่ารุ่นนี้เป็นดำเงาทั้งชิ้นนี่ฮะยาวมาถึงเสา A เสา B เสา C จะเป็นสีดำเงาทั้งหมดฮะราวหลังคาเป็นสีเดียวกันกับรุ่นพรีเมียมครับไม่ใช่สีดำนะถ้าสังเกตกันดูดีๆฮะนี่ฮะขยับมาด้านหลังอีกหนึ่งจุดที่ดีไซน์แตกต่างกันออกไปก็คือชุดไฟท้ายจะเป็นดีไซน์เฉพาะ GR Sport เท่านั้นครับ ไฟท้ายออกแบบมาแบบนี้เลยนะนี่ฮะตัดขอบเป็นสีดำอย่างนี้เลยนี่เราจะเห็นสีดำเงามาให้นี่ฮะไม่เหมือนกันกับรุ่นนู้นส่วนจุดอื่นๆก็ยังมีนี่ฮะชายด้านล่างหลักๆเราก็จะเห็นเลยเป็นสีเงินเหมือนกัน นี่ฮะสีอลูมิเนียมเนี่ย แต่เป็นพลาสติกนะ อันนี้ให้มาเนี่ยมีปั๊มโลโก้ GR Sport มาให้ตรงนี้ พร้อมโลโก้ ESEV มาให้ครับ นี่ฮะ หลังคามี shark fin เป็นสีดำเงา โอ้โห สวย สปอยเลอร์ มีไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ตรงนี้มาให้ฮะ แล้วก็หลังคา panoramic เดี๋ยวไปดูภายในกัน ห้องโดยสารเป็นสีดำ หนังเป็นสีดำเดินด้ายสีขาวนะ สีเทา แล้วก็ตรงนี้ฮะ มีคลิปกลางตรงนี้นะ นี่ฮะ ให้มา แล้วก็ปั๊มโลโก้ GR อยู่ด้านบนครับ นี่ฮะ คอนโซลกลางของเขาเป็น soft touch นี่ทั้งชิ้นเลย soft touch แล้วก็มีตัดสีดำเงามาให้ฮะ บริเวณเส้นคอนโซล ก็คือเขาจะเน้นเป็นสีดำเงาเป็นหลักเลยอะเพราะว่าต้องการจะ สร้างความดุดันว่างั้นเถอะนี่ฮะแล้วก็มี wireless charger มาให้นี่ฮะวางแล้วชาร์จได้เลย อันนี้มีเหมือนกันกับทุกรุ่นนะเขาที่ให้มามีdrive mode มาให้มีเบรกไฟฟ้ามาให้ครับ แล้วก็หน้าจอ นี่ฮะชุดนี้เป็นชุดใหม่ของเขาขอบดำเงาครับ เป็น wireless แบบไร้สายแล้วนะ ไม่ต้องเอาสายมาเสียบครับ ส่วนอื่นก็คือถ้าเกิดให้มองกันโดยตามตรงนี้ก็จะคล้ายกันกระจกนี่เป็น ตัดแสงอัตโนมัตินะ กระจกเขา กระจกเป็นแบบตัดแสงอัตโนมัตินี่ครับ แล้วก็มีกล้องหน้ารถมาให้ ซึ่งอันนี้จะเป็นอุปกรณ์มาตรฐาน กล้องหน้ารถเราจะเห็นว่ามีเหมือนกันทุกรุ่นนะไปสรุปกันดีกว่าว่าเป็นอย่างไรบ้างครับ น่าสนใจไหม นี่ฮะเครื่องยนต์ก็เป็น 1.8 ลิตรนะท่านผู้ชมครับ ดูดิเขาจัดวางยังไงแหมไม่เปิดดูก็กระไรอยู่ นี่ฮะเครื่องยนต์เขา วางต่ำมาก ไม่มีฝาครอบนะ เปิดมาก็เจอแบบนี้เลยฮะท่านผู้ชมครับเขาอยู่เรียงๆแบบนี้เลยฮะ จัดเป็นระบบระเบียบดีฮะก็ SEV ฮะมาพร้อมไฮบริดครับ 1.8 ลิตร 122 แรงม้า 122 แรงม้า โอ้โห ถ้าอ้างอิงจาก Eco Sticker ก็ 23.3 กิโลเมตรต่อลิตร ถ้าขับแบบปั้นกันจริงๆ ผมว่าน่าจะได้เกิน ผมว่านะ ถ้าให้สรุปกันจริงๆ เนี่ย Corolla Cross เนี่ย ตัวนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มาเติมเต็มตลาด SUV ของเขาครับ คือเรื่องความประหยัดไม่ได้น่าเกลียดเลย เพราะว่าได้ขนาดนี้ผมถือว่าโอเคนะสำหรับคนที่ยังไม่อยากไปรถไฟฟ้า แต่อยากจะใช้รถที่ กึ่งไฟฟ้าผมว่าน่าสนใจนะ ควรหันมามองครับ แล้วตัวนี้จะไปกินตลาดกับยาริสไหม ผมว่าไม่นะ เขาวาง position ค่อนข้างชัดเจน ตัวนี้จะเน้นความหรูหราความพรีเมียมให้เหนือขึ้นมาอีก แต่ถ้าไปกลุ่มยาริส ครอสเนี่ย อันนั้นผมว่าน่าจะเป็นวัยรุ่นมากกว่าที่จะน่าสนใจมากกว่า แต่ถ้าเกิดรุ่นนี้ ต้องเป็นกลุ่มครอบครัวที่กำลังเริ่มต้น และอยากได้รถที่มีอัตราการประหยัด แล้วก็ตอบสนองได้ดี แต่ยังไม่ถึงขั้นไฟฟ้า ผมว่าน่าสนใจ แล้วไฮบริดโตโยต้าก็ไม่เคยทำให้ผิดหวังครับ เพราะเขาพัฒนามาอย่างต่อเนื่องและยาวนานมากครับ วันนี้เดี๋ยวไปก่อนครับ โชคดีจัง วันนี้รีวิวในร่ม อากาศเย็นสบาย แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าใกล้หมดเวลาแล้วควรไปได้แล้ว แล้วพบกันครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่องของเราด้วย ไปครับ
ไม่เขาพูดเป็น